เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DekWan แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Identity V วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตการไต่ tier Joker อี พี ที่ห้านะครับมาดูกันดีกว่าว่าอันดับและสกอร์เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบของเซิร์ฟเวอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีแต้มอยู่ที่ หกพันสองร้อยสิบเจ็ด นะเรียกได้ว่า top ร้อยเนี่ยอยู่ไม่ไกลและก็ tier A เนี่ยอยู่ไม่ไกลละช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยเพราะว่ามันเริ่มหาห้องนานก็ต้องรอแบบว่าเล่นช่วงในท้าย rank กลางๆ rank อะไรอย่างเงี้ยผมไม่สามารถที่จะเล่นช่วงต้น rank ได้แล้วเพราะมันแบบว่าใช้เวลาในการหาห้องนานมากแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาวิเคราะห์เกมให้ทุกคนได้ดูกันนะซึ่งจะมีสองเกมที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วก็น่าวิเคราะห์ที่สุดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมคิดอะไรอยู่บ้างในการเล่นตอนนั้นนะก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่ามันเป็นการทำคลิปแบบนี้ครั้งแรกนะผมอาจจะมีคำพูดที่ติดๆขัดๆหรือพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยละกันผมรู้ตัวว่ายังไงก็ต้องมีพลาดแน่นอนเพราะว่าผมเป็นร้อนในด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะแล้วก็ข้อมูลใน Identity เนี่ยผมก็ยังไม่แน่นมากพอชื่อตัวละครชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังจำไม่ค่อยได้หรอกก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เกมกันดีกว่าว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้าง มาครับผมในเกมแรกนะได้เป็นด่านโรงพยาบาลพระฤทัยแล้วก็ผมเลือกที่จะเกิดโซนขวากลางนะเพื่อที่จะให้ ผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ survival ให้ได้แบบเยอะที่สุดอ่ะมันจะได้เจอคนได้ไวนะ แต่วันนี้ก็เก็บจรวดมาแล้วก็เปิดใช้งานเลยเพื่อที่จะเก็บพวก item ให้ได้ไวที่สุด ผมเลือกที่จะไปที่บ้านใหญ่เลยนะเพราะว่า เรารู้ว่าลูก้าเนี่ยเลือกเกิดที่บ้านใหญ่นะแล้วก็ใช่ครับเขาอยู่ที่บ้านใหญ่อยู่ตอนนี้ แล้วก็โดดลงมาครับผมจังหวะนี้แบบปาดหน้าเค้กเลย ก็เลยโดนไปก่อนหนึ่งแผลครับลูก้า ถือว่าเขาพลาดนะใจร้อน คือได้ยินเสียงฮันมาปุ๊บเขาต้องการที่จะฉีกแหละแต่ว่าเขายังไม่รู้ตำแหน่งเลยว่ามาจากไหนแล้วก็ กระโดดมาแบบดื้อๆเลย โอเคจังหวะนี้ก็เห็นแล้วว่าจะวิ่งมาพับไม้นะตีรอเลยครับล้มลงไปก่อน เจ้านี้รู้นะว่าเครื่องนี้สั่นนะมีคนซ่อมอยู่แน่ๆก็เลยเอามาแขวนไว้ตรงเก้าอี้นี้เลย เพื่อที่จะได้ทั้งคนทั้งเครื่องนะ เห็นรอยเท้าแล้วครับ แล้วก็เห็นเป็นต้นเรือนะ แต่วันนี้ผมพยายามจะขโมยแผลแรกต้นเรือให้ได้ไวที่สุด ก็คำคำหาอยู่ว่าตัวมันอยู่ไหนร่างจริง หือนิดเดียวนะทุกคน โอเคผมพลาดไปโดนเก้าอี้ครับ แต่วันนี้ผมคิดว่าเขาช่วยแล้วนะ เพราะผมคิดว่าแบบคือมันเป็นตัวที่แบบว่าสร้างร่างปลอมอ่ะแบบภาพลวงตาผมก็เลยหลอนๆหน่อยก็เลยรีบตีไปเลยโอเคมองซ้ายมองขวาครับว่าคนไหนคือลูก้าโอเคผมรู้แล้วว่าลูก้าอยู่ซ้ายนะ ไล่กันต่อครับ ขี่จรวดแล้วก็พุ่งมานะมีแม่มดสาววิ่งอยู่แถวนี้ด้วยแต่ว่าเขาวิ่งเฉี่ยวไปแล้วโอเคไม่มีปัญหาครับ อุ้มลูก้าได้แบบว่าต่อเนื่องเลย จับมานั่งเก้าอี้ที่ตรงนี้เลยครับ ได้สองเครื่องเลยเนี่ยตรงเนี้ย เห็นต้นเรือวิ่งออกไปก็รู้แล้วครับว่ายังไงก็ไม่ใช่ต้นเรือที่ต้องมาช่วยแน่นอน เป็นแม่มดมาช่วยครับผม ดึงหลอกหนึ่งที เรียบร้อยทีที่สองไม่ไม่หลอกแล้วนะเออ จริงๆมันเหลือเวลาให้หลอกอีกประมาณ รอบสองรอบอะแต่ว่าเขาเลือกที่จะดึงจริงเลยซึ่งผมก็เลือกที่จะตีทันทีเลยนะ จังหวะนี้ก็คือถือว่า reflex ไวอยู่ แต่จรวดมันแบบว่าพุ่งเร็วมากแบบตีเร็วสุดๆ จับแม่มดสาวมานอนครับ นั่งเก้าอี้ดินอนอะไรล่ะ เห็นต้นเรือแล้วนะก็ยัดเลยครับยังไงก็ คืออยู่ไกลเก้าอี้มากอ่ะแล้วก็เป็นคนเจ็บด้วยอ่ะล้มลงแน่นอน เป็นชาติแต่งศพมาช่วยต่อนะเป็นไม้สอง ผมพยายามที่จะเชิง ยึกมาจังหวะแรก และดึงจริงเลยอันนี้คือผมช้ามาก ตีช้ามากๆ โอเคไล่แม่มดสาวต่อครับมีการยกหลบไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้ skill คือลืมไปว่ามันหลบไม่ได้นะมันล็อกตัวนะเออมันไม่ใช่แบบไอ้พวกลูก้าที่แบบว่าสามารถพลาดได้อะตอนนี้ก็เลยแบบว่า ไม่รู้ยึกไปทำไมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ได้แม่มดมา ล้มลงอยู่ดี ผมเลือกที่จะปล่อยให้ต้นเรือนอนไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราเอาไปแขวนสองเนี่ย ถ้าทางศพแบบมันต้องมาดึงใครสักคนหนึ่งแน่นอนเกมอาจจะพลิกได้นะในความคิดของผมอะ ผมเลยปล่อยนอนไปเลย เกมจังหวะนี้ผมรู้แล้วว่าช่างแต่งศพมันอยู่ใกล้ๆนะ ก็ไม่รู้อยู่ไหน แต่ลืมไปว่าด่านนี้มีจุดโดดข้างบนก็เลยมองขึ้นไปอันน่ะอยู่จริง โอเคผมก็หลอกที่จะเดินมาเอาเอ่อต้นเรือนะ แต่เขาน่าจะคอกันแล้วว่าเอ่อต้นเรือมันใกล้ได้ลุกเองก็เลยแบบไอ้นี่ แต่จริงแล้วก็คือเขาทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะแม่มดก็ออกจากเกมไปก่อนนะครับคนที่สอง คือแม่มดใกล้ออกจากเกมแล้วด้วยเวลามันก็บีบซึ่ง ถ้าจะตกก็เจ็บครับ แล้วก็ต้นเรือก็ล้มไปก่อน เรียบร้อยเกมสี่เลยช็อตนี้ทุกคนคิดว่ามันพลาดตั้งแต่ช็อตไหนตอนนั้นผมเนี่ยผมคิดว่ามันพลาดตอนที่ลูก้ากระโดดลงมาเจอผมนะแล้วก็จังหวะแม่มดถูก Terror Shock อ่ะอันนั้นคือจบเลย ทุกอย่างมัน over แบบจบเลยจริงๆนะโอเคสำหรับเกมแรกก็มีประมาณนี้นะแล้วเราเจอตี้สี่ด้วยนะเอออันนี้ไม่รู้ผมพูดไปหรือยังแต่เราเข้าไปดูเกมที่สองกันต่อเลยมาครับผมในเกมที่สองนะผมเลือกเกิดขวากลางเหมือนเดิมเลย เป็นด่านโรงงานผลิตอาวุธนะครับ มาเริ่มเกมมาก็เหมือนเดิมเลยหาจรวดให้ไวที่สุดนะเพื่อที่จะ ออกตัวได้เร็วแล้วก็เก็บ item โอเคผมได้จรวดละ ยัดเลย พุ่งมาในวันนี้ก็หาคนด้วยแล้วก็หา item ด้วย เจอไปเชียร์ลีดเดอร์ด้านหน้านะครับแต่เลือกที่จะเก็บ item ก่อนยังไม่รีบในการไล่ครับ ได้ยินเสียงปีนๆมาแล้ว ซ้ายมือกระโดดข้ามหน้าต่างไปครับก็เลยอ้อมมา แต่วันนี้คิดว่ายังไงเขาก็ต้องแห้งอ่ะเออ แบบว่า skill มันมีแบบ delay เหมือน forward ที่เวลาพุ่งชนใช่ไหมมันจะมีเหนื่อยอะไรเงี้ย ไอ้จังหวะนี้เรื่องที่ใส่จรวดเลยนะ skill เรายังไม่มานะก็เลยไม่สามารถพุ่งธรรมชาติได้ต้องยัดจรวดก่อน แล้วก็ไฟวิวพลาดมาครับเชียร์ลีดเดอร์ อันนี้ก็ต้องยอมรับก่อนนะว่า ผมไม่รู้ว่าไฟวิวมันใช้ได้ตอนวินาทีที่เท่าไหร่ ผมไม่ได้นับคนดูเคยบอกแล้วแต่ผมจำไม่ได้นะ เออบอกผมอีกรอบด้วยอันนี้ขออภัยเลย เกมจังหวะนี้ผมเห็นแล้วนะว่าเครื่องสั่นอยู่สามเครื่องนะครับ เนี่ยสามเครื่องเลย ผมเลือกสักเครื่องหนึ่งเพื่อให้เขา มาช่วยให้ไวแล้วก็ ไม่ให้เครื่องมันไหลไปมากกว่านี้นะจากที่จะไหลสามเครื่องเนี่ยมันก็จะเหลือแค่สองเครื่อง เจอมาเป็นหัวขโมยนะครับ เลือกที่จะมาไล่เลยครับบีบให้วิ่งมาช่วย และทางอย่างไกลด้วยความเป็น Smileyface นะครับก็ตามที่ทุกคนคิดกันแหละ เรามีบิง เรียบร้อยครับหัวขโมยล้มลงไปก่อนนะ ตอนนี้ยัดจรวดครับแล้วก็เห็นคนแล้วนะ หันมาเห็นพอดีเลย ยกจรวดหล่อไปทีนึง ไม่มีผล ตีเลยครับ ผมไม่สนนะจังหวะนี้ผมตีเลย อ่าเรียบร้อยครับ นักแต่งเพลงช่วยไม่ได้เชียร์ลีดเดอร์ออกจากเกมไปก่อน แน่ๆ แล้วผมก็เลยเลือกที่จะอุ้มเอ่อหัวขโมยมานั่งเก้าอี้ต่อเลยนะ โอเคจังหวะนี้รู้แล้วว่านกฮูกเนี่ยอยู่ใกล้ๆเรานะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ สูตรเดิมเลยนะปล่อยให้นักแต่งเพลงเนี่ยแห้ง โอเคเจอแล้วนกฮูกวิ่งมาละ ยกจรวดหลอก ไม่เป็นผลครับ ที่ถือว่าเขาใจนิ่งมากนะเพราะว่ามันเป็นการยกจรวดที่แบบ มันอยู่ตรงกล่องอะยังไงมันก็ไม่ไม่ควรที่จะกดไฟวิว เดี๋ยวนี้กดอีกาสวยๆมาครับทางด้านของผู้อย่างรู้นะเออ กดโคตรสวยอ่ะมันมันอ่านผมขาดสองรอบเลยอ่ะ ผมขโมยไปดึงนักแต่งเพลงครับแต่ก็ ผมรู้ทันนะ แล้วทีนี้ก็ปล่อยให้นักแต่งเพลงล้มลงไปก่อนแล้วก็เลือกที่จะ ไล่หัวขโมยต่อเลย โดนส่องไฟฉายมาครับสตันเลยทีนี้ หลบยากนะ โอเคล้มลงครับ เลยที่จะอุ้มหัวขโมยมาเลย จังหวะเนี้ยผมรู้แล้วว่านกฮูกอะมันไม่ได้ มันไม่ได้จะมาดึงนักแต่งเพลงอะ น่าจะเลือกเครื่องก็เลยคิดว่า ต้องให้ต้องให้นักแต่งเพลงอะลุกเองมาช่วยแน่นอน แล้วก็ใช่ครับเครื่องมันสั่นอยู่เครื่องหน้านะ ผมก็เลยเลือกที่จะหลอกไปหานกฮูก เพื่อให้นักแต่งเพลงลุกเอง โอเค ลุกเองปุ๊บ ผมก็กลับมาเลย เรียบร้อย ด้วยความเป็น Smileyface อะนะทุกคน คือเครื่องมันมันจรวดมันเร็วอะเออ ถ้าเป็นจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเราได้เปรียบมากๆครับ โอเค รู้แล้วนะว่าเครื่องปล่อยแล้วนักแต่งเพลงไม่มีลุกเองแล้ว หัวเขากำลังออกจากเกมก็ตามหานกฮูก แล้วขี่จรวดมาเจอ อย่างกับจับวางอย่างกับแบบว่าจัดฉากไว้แล้วว่าเดี๋ยวน้องต้องวิ่งมาตรงนี้นะ พี่จะได้แบบว่าขี่จรวดมาหา แล้วก็ใช่ครับล้มลงไปเลยครับ เก็บสี่ชิวๆนะ เกมนี้สามเครื่องด้วย ก็คือมันเป็นเกมที่เซิร์ฟเวอร์เขาพลาดแล้วเราก็อ่านได้ดีด้วยแหละ ไม่ใช่เลยหรอก ทุกอย่างมันแบบว่าเป๊ะเลยตั้งแต่ตรงนี้นะ ก็สองเกมที่ให้ทุกคนได้ดูกันก็หวังว่าจะชอบกันนะโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ